ดึกมีหลอนมีบุพการีด้วย
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลคลองตันนะครับพ่อตาเขาเสีย
คุณตำรวจกับภรรยานอนอยู่ในบ้านก็ปกติดีครับ เฮ้ย
เฮ้ย หมาหอน
ฮะ
พ่อถ่ายครบ7 วัน 7 วันผีกลับบ้าน
ฮะพ่อ
หรือว่าพ่อจะกลับบ้านเฮ้ย
เฮ้ยไม่มั้ง
อย่านะพ่อ
เอาเฮ้ยเอาซะทันทีเลยพ่อครับเฮ้ยจริงอะ
ผีพ่อกลับบ้านพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ๊เฮ้ยหรือว่าจะใช่วะเฮ้ยพ่อตาตายแล้ว
ตื่นแล้วพี่ มาเคาะประตูจะเข้าบ้าน
แค่พ่อมาเคาะประตูแค่เนี้ยก็ไปเปิดไปพ่อเข้าบ้านก็แค่นี้แหละ อ่ะ เฮ้ย พ่อตายแล้วแล้วกลับบ้านได้ยังไงล่ะ
ก็เคาะประตูอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เคาะที่ไหนเล่า
พ่อเลยเคาะเนี่ยวายพ่อนี่ชอบเคาะนะเจ๊
พี่ไปเปิดประตูให้พ่อสิ
อ๋อไม่เปิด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 
ถ้าพี่ไม่เปิดหมามันก็หอนอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันเห็นพ่อไง
ว้าย โอเคเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ทำไงพี่
พี่จะไปเปิดประตูให้พ่อเหรอ
ไม่ใช่
แล้วพี่จะทำอะไร
ยิงหมาเนี่ย
ว้ายใจเย็นโอ้ถึงกับจะยิงหมาเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยพ่อ เก่าขี้เหลือนอยู่ ว้ายไม่พ่อเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจยังไงเนี่ย โอ้ยจะบ้าตายหมาตะไลตัวหนึ่งก็หอนตัวหนึ่งก็เกาซะวุ่นเลยว่าแต่เช็คดีๆพ่อมาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
พอเสียได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะก็หมาหอนไอ้เมียกลัวดิเขาบอกกันว่าผีจะมาบ้านนะ7 วัน <laughs> สงสัยมันเห็นพ่อแน่เลยอ่ะไม่หอนซะแล้วเสียงดังแก๊ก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 เหมือนกับว่ามีคนมาเคาะประตูพอเปิดประตูไปปั๊บหมามันคันหมัดมันเกาคอมันเนี่ยถึงบางอ้อเสียวอยู่ตรงนั้น
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกลัวทำให้เสียบุคลิก
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.คลองตันเจ้าของเรื่องนึกว่าพ่อมา